เอาเลยเหรอ
เอาเลย
เฮ้ย
มัน มันรีวิวเฉพาะกิจเกินแบบติด speed อ่ะ
ขอกรีดสองทีมันคืออะไร
อ่ะ มันคือ Proplica The Legend of Zelda Master Sword
เออ
เออ อ่ะ ถามว่ามันมันคืออะไรอ่ะอันนี้มันเป็นแบบอยากรีวิว เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ งานเกมที่พี่แซมชอบเล่นคือ
เกม มา
The Legend of Zelda
เอ
อ่ะแล้วถามว่ามันคืออะไร
อ
มันก็คือดาบอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง
ใช่ของค่ายอะไรครับคุณแชมป์
Nintendo
นี่นี่อยู่นี่
Bandai อ่า Proplica เนี่ยมันเป็นของของ Bandai นะ
เออ official เลย
เป็นเป็นแบบว่าที่เขาทำหนึ่งต่อหนึ่ง
อื
โอ้
มนี่เป็นดาบของพระเอกวะเนี่ย
อีที ใช่ดาบพระเอก คือมันจะไปอยู่ในทุกๆภาคของ
อ๋อเหรอนี่เอามีดสี่มีด
ของไอ้นี่ ของทุกๆภาคของไอ้นี่
หุยได้แก่สักที
ของเซลดา
อีพี่แชมป์มันจะเอาไปเล่นเลยรีบเลยงานรีบ
เป็น ใช่เลยรีบเลย อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูก่อน
อันเนี้ยเดี๋ยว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 นี่อีกอันนึง
นะ ตรงไหนอ่ะกรีด ปึ้ง อ่ะ
อืม
นี่นะ Bandai
ใช
แล้วก็
่
Tamashii Nation
ของของเล่นญี่ปุ่น
ของเล่นญี่ปุ่น ย้ายมั่ง
ไม่ย้ายเพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม เปิดไงวันเนี้ย
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน
อ๋อ
ตรงนี้เธอเปิดแล้ว
นี่เออ อ่ะ
โอ้ยกลัวขาดแป๊บนึง มันเป็น feel แบบว่ารีวิวแบบฉุกละหุก แบบด่วน
เอาลงข้างล่างก็ได้อ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า
นี่เฟิร์ส
รัวครับพี่หนึ่งพี่หนึ่งรัว
โอ
อือหือแป๊บห้นึ่ง
my
คนดูบอกว่าไม่เห็นอะไรเลยระวังระวังมันเท
เออเออเออ
นี่
โอ้
โอ้โห ดาบหนึ่งต่อหนึ่ง
my god
หนึ่งต่อหนึ่งมาพร้อม stand
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวพับพับนี่อ่ะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ให้ แกะ
โอ้โหขออนุญาตขออนุญาตยืนรีวิว
ออกมาดู
เชีย
ไม่ถ้าถ้าตั้งไม่มันล็อกอยู่นี่ไง
อ๋อ
มันล็อกอยู่มันไม่หล่นเอ
นี่ เป็นแบบนี้
อ มันมาอย่างนี้เลย
อ่า เป็นดาบหนึ่งต่อหนึ่งเวอร์เกิน
โอ้ยเราต้องแต่งตัวเป็นเขาก่อนไหมล่ะ
ไม่ต้อง คือ
เอาเหรอแล้วนี้
ไม่ต้อง
เดี๋ยว เอายังไง
เอาแต่ดาบมาดูได้ไหม เชียเซียนเกินอันเนี้ย
ไม่แล้วประเด็นอะ
ทำไม
แกะอีกแปดชั่วโมง
แกะแกะแกะเออแกะแค่ออกมาแค่นั้น
เพราะว่าอะไร
อ่ะ
คือแพ็คมาดีเกิน
ไม่มันต้องแพ็คมาดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวดาบหัก
เออเดี๋ยวดาบหัก
เดี๋ยวเป็นพระยาพิชัยดาบหัก อุ้ย
ว้า
มุกอะไรวะเนี่ย
ว อ่ะ
อุ้ยดูปลอกดาบ
อันนี้เขาเรียกว่าปลอกดาบแน่
เป็นอะไรวัสดุ
เป็นพลาสติกอะแหละแต่ว่า
โอ
มันด้วยค้วามที่ว่ามันยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่อลังการ
อ๋อ
นี่ ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าว
โอ้ย
เชี่ย feel เวลามันจับดาบนี่มันอย่างนี้เลยเหรอวะ สุดๆเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวรอพี่แชมป์ cover นะ แบบประมาณว่าแบบ แต่งตัว
นี่ เฮ้ยมันก็ไม่หนักนะนี่
หรอ
ดาบ Master Sword
อ๋อ อันนี้มันอันนี้มันเป็น
เลย
prop หรอ ไอ้พวกเนี้ย
เป็น prop เป็น prop
แบบ
มันก็มันถามว่าเป็น prop ไหมมันก็ก็ feel ของเล่นอ่ะเธอ
ไม่ อันนี้คือไว้ประกอบใช่ไหม เนี่ยไว้ประกอบอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ไว้ประกอบแต่จุดมันไม่ได้มีแค่นี้นะจ๊ะ
โอเค
เอออ่ะ
จะเล่นให้เขาดูไหมเนี่ย
เล่นเล่นเล่นเพราะฉันเตรียมถ่านมาละนี่ นี่โอ้โห
อุ้ย
เชียอลังการเกิน เดี๋ยวนะ
อันนี้ก็ทำเป็นหนังนะ อุ้ย
โอ้มันมันทำวัสดุเหมือนหนัง
เนี่ย อาจจะไม่เห็นตัวคนผู้รีวิวนะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่าตอนนี้ของเต็มเฟรม
ของเต็มเฟรมมันมีขาตั้งด้วย
เออไหนขาตั้ง
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนขาตั้ง อ๋อ นี่ไง
ดูวิธีเปิดก่อนเปิดไงวะ เห็นเห็นในกลุ่มเปิด
นั้นเอาออกมาไหม แล้วก็ตั้งขาตั้ง
ไม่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 
จะได้ตั้งโชว์รีวิวไปเลย
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะ
เออ
ไม่กลัวตอนอะไรรู้ไหม
ตอนเก็บเหรอ
ตอนเก็บอะงง
ถ่ายรูปไปก่อน
ดูได้อยู่ดูได้อยู่ดูได้อยู่อ่ะ
อ่ะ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 
เอ๊บ
ไม่ได้ ต้องเอากล่องออกก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา
ขออนุญาตนะฮะ
เอาของออกก่อนเอาของออกก่อนอ่ะ โอเคอันนี้คู่มือ
นี่
อ่ะนั้นออกมา อ่ะเอากล่องออก
อืม
พับเก็บพับเก็บ
จะเล่นดาบทีหนึ่งคือ
คือที่ละ
ที่เก็บกล่องไม่มี
คือที่ละค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะติดไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยลอกออก
อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะวางไว้ข้างหลังก่อน
อ่ะ
โอ้โห เฮ้ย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 มานี่
อืม
อ่ะ
นี่เซลดา
เปิบ
Master Sword
อ่ะแล้ว
Sword Sword
ซอสซอสซอส
เอาเหรอ มันอ่านว่าซอสเหรอ
เออซอส อ่ะแล้วก็ อันนี้ติดเข้าอย่างนี้ ที่ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าติดเข้า
อ๋อ อันนี้คือที่ปิดดาบ อ่าโอเค
ใช่
โอเค
โอ้ยเหมือนติดแล้วติดเลยอ่ะ
เอาเหรอ
เออ อ่ะวางไว้ก่อนละกันอ่ะมีประมาณนี้อันนี้คือมันจะเป็นแท่นวางดาบ เอาไว้วางแบบอันนี้วางนี้ อ่ะปึ๊บเดี๋ยวขอเล่นให้ดูก่อนไอ้แท่นวางดาบมันยังไม่ค่อยนี่
โอเค นี่สวิตช์อยู่นี่
เดี๋ยว
อันนี้คือสวิตช์
ไม่ใช่มันต้องใส่ถ่านก่อน
แล้วถ่ายตรงไหนอะ
ขออนุญาตเปิดเปิดคู่มือก่อน
ไหนถ่าน
ถ่านออกมาแล้วถ่านออกมาแล้วเมื่อกี้ โอ้ยตื่นเต้นเกิน ใช้ถ่าน ดับเบิล เอ
เฮ้ย
เครียดสล็อตสล็อตเปิดตรงนี้มันมีสล็อตเหรอ ด้านไหนอะ
นี่
ข้างบนปะ
เออ
เดี๋ยวนะ
นี่ยังไงอ่ะ
แล้วยังไง
กดเหรออ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ สล็อต
แงะเหรอ
แงะออก
อย่าถาม ไม่นี่
นี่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  มันแอบซ่อนเนียนอยู่
อือหือ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนใส่ดาบเลยใส่ถ่านเลย
อ่ะ
เออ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 
มีค่ะไอ้เฮียใช้ไขควงอีกเหรอ
จริงเหรอ
เนี่ย โอ้ยมีปะ
มี
มีปะ ถ่านอะมีพี่เตรียมมาแล้วถ่านอะ ไม่รู้คือคือนึกว่าเป็นแบบถอดมาปุ๊บแล้วเป็นถ่านไอ้นี่เลย
อ่ะลองดูได้ไหม
ไอเชีย
เอาไปเลยไขควงอันนั้นอะ
นะ
<coughs> เฮ้ยมันเป็นอะไรถ่านอะไรอะ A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 
ก็ ด่านถ่าน ดับเบิล เอ สองก้อน
อ๋อ
เปิดใส่ โชว์
เฮ
อ่ะป้ระมาณนี้เปิดเสร็จใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้มันก็สวมไปดาดๆนี้เลยเว้ย
ย กรอบ
กรอบลง
แล้วก็นี้ปิด
กรอบเสร็จแล้วก็เลือกเลือกโหมดก่อนเลือกโหมดก่อน
ฉันจำได้ เกม start นี้เหรอ
อ่ะอันอันนี้เดี๋ยวก่อนนะ อ๋ออันนี้โหมดเพลง อันนี้โหมดเล่นเพลงโอเคอ่ะ อันนี้เป็นเสียงของอะไรนะตัวตัวตัวของภาค Skyward Sword ชื่อ
อย่าถามพี่หนึ่งนะ
ชื่อฟรีหรือชื่อไฟล์หรือชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องใส่นะ
อ่ะยังไม่ต้องใส่
เสียงมันดังเรื่อยๆเหรอ
เออ
ไหนลำโพงมันอยู่ตรงไหนวะ
มันอยู่ตรงไหนวะ นี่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  อยู่ระหว่างตรงสีทองนี้
อ๋อมีกี่เพลงอุ๊ยอ๋อ
เฮ้ยดาบมันสั่นด้วยเธอลองกดดิ
เหรอ เออ
เออ เหมือนเหมือนตอนฟันเหมือนตอนฟันแบบฟันปุ๊บ
นี่ดาบบวกเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เอาตรงๆป่ะ บวกร้อยในแร็กนาร็อก
เหรอของ drop เหรอ
ไม่ อันนี้ฟันแบบ แล้วมันมีชาร์จด้วยนะ
อ่ะ
ไม่ใช่อันนี้ นี่ อันนี้เป็นเสียงตอน
อ๋อ
spin ตอน spin แบบ spin attack เออ กดค้าง
โดยพื้นที่มีแค่นี้เราไม่สามารถเหวี่ยงดาบได้นะ
คือมันยาวมากอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ แล้วแป๊บนึง เดี๋ยวอันอันนี้มันกดแล้วก็จะมีเสียง เดี๋ยวขอเป็นแบบเร่งรัดเลยละกัน
เออ
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสียงตอนได้ item ปุ๊บแล้วมันจะอย่างนี้
เออ
แล้วมันจะมีซาวด์แทร็กของแต่ละภาค
อ๋อ
เออ อันนี้เป็นซาวด์แทร็กของภาคแรก ใช่ป่าวะ อ่าอันนี้ก็ของอีกภาคหนึ่ง อันนี้ อันนี้พี่ช้ำจำจำจำภาคไม่ได้เดี๋ยวนะ ขอดู ขอดูโพยก่อน อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นของภาค Legend of Zelda Link to the Past
อ๋อผ่านด่าน
อ่า Overworld เหรอ อันนี้ Legend of Zelda Link Awakening
<laughs> อ๋อด่านภูเขาไฟนั่นเองนะคะ
แนวนั้น อ่า แล้วก็อันนี้ของภาค Ocarina of Time มันก็จะเป็นเพลงธีมของภาคนั้นๆ
อ๋อ
มีทั้งหมด แปด ภาคอ่า อันนี้ Ocarina of Time นะ อันนี้ของภาค Wind Waker
เหรอ
ลง GameCube เอ่อ ก็คือกด
ไม่แล้วเวลาเวลาเราเล่นอ่ะคือฟังเพลงไปด้วยแล้วก็
มันจะมีปุ่มสองปุ่ม ใช่ ถูก
ฟัน
เออ
monster นั่นก็คืออีสามตัวนั้น
<laughs> อ่ะ
อีพี่แซมมันเลี้ยงนกสามตัวไงนี่ไง
ใช่
monster
แล้วก็อันนี้ของภาค Skyward Sword
คนมันอิน
โอ้ยแบบ เฮ้ยมันในนี่เกินอ่ะ สุดๆ
<laughs>
อ่ะอันนี้ของ Breath of the Wild ไอ้ภาคภาครองล่าสุดแป๊บนึงนะสรุปว่าไม่ใช่โพสต์คลิปปุ๊บติดแดง เพราะว่ามันเป็นเพลงลิขสิทธิ์
ทำไมอ่ะ เอาเหรอแต่มันไม่มีเสียงร้องไม่เป็นไรเป็นแค่ทำนอง
เอ อ อ่าไม่รู้เหมือนกัน อ่า แล้วก็เพลงสุดท้าย
มันเป็นแค่ทำนองไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ
อันนี้เพลงของภาค Tears of the Kingdom ภาคล่าสุด
อ๋อเหรอ
ใช่
ดาบมันก็ทำมาภาคล่าสุดอยู่แล้วภาคจบยังเนี่ย
ไม่มีวันจบเธอ เกมเกมเกม Legend of Zelda มันมันน่าจะประมาณแบบ สามสิบ ปีแล้วนะ เออมันเป็นแบบ
หรอ
ห้า ปีภาค ห้า ปีภาค ห้า ปีภาค
อ๋อแปดสี่สิบปีแล้วเนี่ย
ก็อ่ะภาคแรกมันออกปีปีพี่อ่ะหนึ่งเก้าแปดห้าเออ
อีเกิดเหรอ จริงเหรอ
ใช่ มันก็มันก็ค่อยๆออกมาจนเรื่อยๆอ่ะเธอเธอเข้าใจป่ะที่พี่บอกว่ามันถึงอยากเก็บไง
อุ้ย เกมเหี้ยอะไรวะ
เพราะว่า
อ่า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 
มันเหมือนแบบมันเป็นสุดๆแล้วของ คืออ่ะนอกจากว่าเราเล่นเกมแล้วอ่ะ
อืม
เราก็ยังอยากแบบเก็บของที่ระลึกเกิน
ใส่ปอกดิใส่ปอกดิ
เออใส่ปอกใส่ปอก
เฮ้ย
โอ้โห มิซุโนโคคิวชิยูคาทาไม่ใช่ละ
ไม่แล้วก็ดึงไม่ออกดึงอะทิทิ่มหน้าพี่หนึ่งไปเลยอื
คนละอันละ โอ้โห เชีย
มต้องแต่งิ
เก นต้องแต่งเป็นลิงแล้วแหละพระเอกชื่อลิงพระเอกชื่อลิงแต่แป๊บนึงนะ
ต้องแต่งตัว เออ
ชื่อเกมชื่อ Legend of Zelda แต่พระเอกชื่อลิงค่ะ งง งงเกิน
<laughs> นี่ไงเธอต้องได้เวลาคอสเพลย์แล้วแหละ
ใช่
พอคอสเพลย์เขาก็เอาดาบพวกนี้แหละใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงประกอบฐานได้ไหม ใช่คอสแต่จริงๆคอสเพลย์ส่วนมากไม่กล้าเอาของเล่นจริงไปหรอกเธอ
ทำไมอ่ะ
คือในฐานะวงการเคยเคยอยู่วงการคอสเพลย์มาก่อนเนาะ
มันหายเหรอ
มันวุ่นวาย
แต่ถ้าจะให้สมจริงอ่ะต้องเอาของเล่นจริงไปเลย
เดี๋ยวนะ มันวางไงวะ เนี่ยประมาณนี้มั้ง
อืมถูก
ใช่ปะ
ใช่
ปึ๊บเสร็จแล้วก็
อันเนี้ย
อันนี้มันน่าจะโค้งไปกับอันนี้ปะ
เออ
ไม่รู้ว่าด้านนี้
ฉันว่า
สักด้านหนึ่งแหละ
อันนี้ก็ต้องอย่างนี้
อ่ะอ่ะอันนี้ก็ด้านนี้
แล้ววางไงอ่ะถอยมาอันนี้เก็บ
อ่ะ อ่ะทีหนึ่งเก็บฝากเก็บก่อนนะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ไปด้วยเนาะอันเนี้ย
อ่ะ รู้สึกว่ามันจะเอาโกร่งดาบวาง เอ้ยไม่ใช่ อันเนี้ยเขาเรียกเขาเรียกว่าไงนะ อันเนี้ยฝักดาบป่ะ
ฝาก เออ
ฝักดาบ ปึ้
โอ้ยโชว์สวยอ่ะ
ง ปึ้ง รู้สึกจะประมาณนี้เวลาโชว์
ใช่
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ
ปรบมือ คือที่ คือที่สุดๆแล้ว
เออสวยสวยสวย
เอ อ อ่ะ
ทำเป็นเหมือนของแต่งบ้านได้ด้วยนะเนี่ย
เนี่ย ไม่ เหตุผลที่ซื้อเลย เหตุผลที่ซื้อเลย
แล้วนน้องจะอยู่ตรงไหน
ยอมแล้ว น้องจะอยู่ก็เดี๋ยวพวกตระกูลอีบูทั้งหลายนะคะ ก็กรุณาเคลียร์คิวลงกล่อง
หยุด หยุด
อ่ะงั้นก็รีวิวแบบ speed review แล้วกันเพราะว่า
ไม่ก็ก็นี่ก็จบแล้วนะ
มันมันมันก็มันก็มันก็มีประมาณเท่านี้แหละที่
เธอจะรีวิวแบบแบบฟันดาบมันก็ไม่ใช่ไหม
ไม่ไม่ ถ้ารีวิวเลยคือกูต้องแต่งเป็นลิงก์แล้วค่ะเป็นพระเอก เลย
<laughs> เออ
อ่ะงั้นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
นี่ จริงๆ อันนี้ อันนี้ใส่ได้นะ
Proplica เออเออใช่ใช่ใช่ลืมลืม
แต่ว่าไม่อยากใส่เดี๋ยวมันจะถอดไม่ได้
เวลาถอดถอดไม่ได้คือจริงๆตรงตรงไอ
ตรงฐานอ่ะ
ตรงฐานดาบอะมันจะต้องใส่ตรงนี้ไป
มันมีแต่เอาจริงๆ เวลาคนเล่นมันก็ไม่ใส่ไหมล่ะ เพราะว่าเผื่อไว้เปลี่ยน
ใช่เพราะมันเป็นสวิตช์เปิดปิดเออเป็นสวิตช์เปิดปิดเนี่ยตรงนี้
เออ อย่าอย่าครบลงไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวงัดไม่ได้
เปิดลงไป เออ ว้าว
เพราะฉะนั้นลงกล่องไปค่ะ
ลงกล่องค่ะ
อันนี้
สุดๆสุดๆแล้วตอนนี้คือที่มาก
โอ้ย
ประมาณนี้ เนาะอ่ะโอเค
เออ
prop อ่ะ Proplica
ไหน
The เนี่ย Proplica The Legend of Zelda Master Sword นะครับ
Master Sword เอ
มีเพลงประกอบทั้งหมด
อ
แปด เพลง
แปดภาค
แล้วก็แออา sound effect ต่างๆ ตอนฟันนู่นนี่นั่นประ
ซึ่งยังเปิดได้ไม่ครบเลยนะเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือมันเยอะ
Sound Effect
คือมันเยอะ คือ คืออยากเอาจริงๆ คืออยากให้ไปเล่นเองด้วยซ้ำ
เออ
เออ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ
ไม่มองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะของคนภาค
<laughs> คือ คือ คือแบบ
ของใหญ่เกิน
มัน มันตื่นเต้นเกินอันนี้ คือที่สุดละ
อ่ะอ่ะอ่ะ โอเค
อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เผื่อหาของเล่นแปลกๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูอีก
ใช่ประมาณนี้อันต่อไปคือหวังว่า Keyblade จาก Kingdom Hearts จะโผล่มาให้ pre-order อีกรอบโคตรเสียดาย
อื้อหือ ไม่ รอบหน้าแต่งตัวแน่นอนคอสเพลย์ต้องมา
แต่งตัวคอสเพลย์เลย โอเคสำหรับวันนี้
<laughs> สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เฮ้ย
ฮึด